ขั้นตอนของการเตรียม น้ำซุปเนาะพี่น้อง น้ำซุปน้ำต้มข้าวต้มเฮาเนาะนะครับ ก็เติมน้ำลงไปเนาะนะครับก็ใส่เครื่องปรุง มี ซอส ฝาเขียวครับซอสหอยเห็นบ่ แล้วก็มีซุปก้อนครับ ใช้เป็นซุปหมูเนาะนะครับ ซุปหมูก้อนนะครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมไว้แล้วเนาะนะครับก็สิรอ ขั้นตอนต่อไปเนาะนะครับนี่ โอเค สีสันน่าทานครับ อันนี้เครื่องอีกอย่างหนึ่งเนาะนะครับสำหรับ ใส่ข้าวต้มเฮานะครับ ก็คือกระเทียมนะครับอันนี้เฮาสิเจียวเนาะนะครับ เจียวหอมๆไปแต่โรยนะครับตอนท้ายเนาะตอนเฮาสิกินเนาะนะครับ ตำ พอหยาบเนาะนะครับตำหยาบเนาะนะครับ เจียวกระเทียมครับใส่น้ำมันลงไปนะครับ เราใช้เป็นน้ำมันพืชเนาะนะครับ น้ำมันพืช รอให้น้ำมัน ร้อนจักหน่อยเนาะนะครับ ปุ๊บ น้ำมันเดือดก็เอากระเทียมลงครับ หอมทะลุจอเลยทีเดียว เจียวพอเหลืองครับ ใช้ไฟกลาง <laughs> เจียวหอมๆ ได้มาแล้วครับ กระเทียม เครื่องเฮา หอมๆเลยครับพี่น้อง เอาละครับ น้ำซุปเฮาเดือดแล้วพี่น้อง ต่อไปก็เอาข้าวสวยเนาะนะครับ ข้าวสวยลงไป นะครับ ข้าวสวยลงไปต้มอันนี้เฮานึ่งเรียบร้อยเอ้ยบ่แม่นนึ่ง <laughs> หุงนะครับเฮาหุงเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ หุงเรียบร้อยแล้วก็เอาข้าวลงไป ข้าวต้มทะเล บายเชฟป้า <laughs> เฮาก็ยี่ที่ส่วนที่มันเป็นก้อน มันแตกออกอันนี้เป็นสูตรข้าวต้มกุ้ยเนาะครับแม่นบ่ แม่นบ่คือข้าวต้มหยัง
ข้าวต้ม
ข้าวต้มซื่อๆโอ้โอเค เป็นสูตรข้าวต้มซื่อๆเนาะนะครับเชฟเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ นะครับ แต่ว่าปกติคันเราเฮ็ดจั่งซี้เขาเอิ้นข้าวต้มกุ้ยบ่นะ
ว่าแต่เดี๋ยวน้ำมันกระดูดไอ้เข้าไป
ติ
แล้วมันก็อืดมันก็ขึ้น
มันก็สิอืดอ๋อครับ
แม่นจ้ะเอาเพื่อน้ำ
เอาฟังไว้เด้อครับผู้ชมนะครับ <laughs> เพื่อน้ำไว้หลายๆเพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะ อืดขึ้นมามันสิพุนะครับภาษาอีสานเอิ้นพุเนาะครับมันสิอืดขึ้นมามันก็สิ ผู้ใดที่เคยลักษณะก็สิน่าคล้ายๆกับข้าวต้มกุ้ยบ่นะ เนาะนะครับ นี่แหละครับ รอข้าวมัน ดูดน้ำซุปเข้าไปครับ นี่ครับได้ที่แล้วครับเบิ่งเม็ดข้าวครับสวยๆ นี่ครับ หอมน้ำซุป ตามด้วยวัตถุดิบนะครับของเฮานะครับ ข้าวต้มทะเลก็จะต้องมีทะเลใส่กุ้งลงไปพี่น้อง ใส่กุ้งลงไป นะครับ แล้วก็มีหมึกครับ มีหมึก ที่เราทำความสะอาดไว้เรียบร้อยหั่นไว้เรียบร้อยนะครับ หมึกกระโดดนะครับ <laughs> นี่แหละครับ หม้อเราบ่ค่อยเดือดเนาะนะครับมันเป็นเตาแก๊สของบ้านพัก
เปลี่ยนบ่ เป็นเตาใหญ่
เดี๋ยวเรารอให้ ข้าวต้มเราเดือดก่อนเนาะนะครับพี่น้อง แล้วพี่น้อง ตักเสิร์ฟครับ โอ้ นี่แหละครับเฮ็ดแล้วมันก็จั่งซี้แหละครับพี่น้อง แบบนี้เลยนะครับ กุ้งเน้นๆเนี่ยครับพี่น้อง ตักพร้อมเสิร์ฟเราก็ โรยด้วยกระเทียมเจียวเนาะนะครับ เพิ่มความหอมเราขาด ชีจีนเนาะชีฝรั่ง ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าแถวนี้มันหายาก เรียบร้อยแล้วเนาะครับนี่ สุดยอดเลยครับซิมแล้วครับว่างั้นนี่แซ่บนะครับพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเรา ไปกินข้าวต้มนำกันเนาะนะครับข้าวต้มทะเล สูตรพิเศษครับ มีกุ้งมีหมึกไข่เนาะนะครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ FC ขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะนะครับขอบคุณทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกการติดตาม นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะนะครับ FC อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ กุ้งเน้นๆ ปลาหมึกเน้นๆไข่พร้อมเนาะ มา